สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้อยากชวนคุณมาทำความรู้จักกับสุภาษิตจีนโบราณบทหนึ่งที่มีความหมายลึกซึ้งและยังคงทันสมัยอยู่เสมอ โดยเฉพาะในยุคที่เราต่างวิ่งไล่ตามเงินทองกันอย่างไม่หยุดหย่อน สุภาษิตจีนบทนี้แปลเป็นไทยได้ว่า หนึ่งนิ้วของเวลามีค่าเท่ากับหนึ่งนิ้วของทองคำ แต่หนึ่งนิ้วของทองคำไม่สามารถซื้อหนึ่งนิ้วของเวลาได้ เมื่อได้ยินครั้งแรกเราอาจคิดว่านี่เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆว่าเวลามีค่า แต่ความจริงแล้วสุภาษิตนี้แฝงไปด้วยปรัชญาที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ ลองนึกภาพว่าเรากำลังถือทองคำแท่งหนึ่งอยู่ในมือซ้าย และนาฬิกาทรายที่กำลังไหลอยู่ในมือขวา สุภาษิตนี้บอกเราว่าสิ่งที่อยู่ในมือทั้งสองนั้นมีค่าเท่ากัน แต่มีความแตกต่างที่สำคัญมาก ทองคำที่อยู่ในมือซ้ายของเราสามารถนำไปแลกเป็นเงิน เป็นบ้าน เป็นรถ หรือแม้แต่ใช้เป็นทุนในการสร้างธุรกิจได้ มันมีมูลค่าที่จับต้องได้ และหากเราทำหล่นหาย เรายังสามารถหาทองคำก้อนใหม่มาทดแทนได้ แต่เวลาที่ไหลผ่านไปในนาฬิกาทรายนั้น เมื่อไหลผ่านไปแล้วจะไม่มีวันย้อนกลับ ไม่ว่าเราจะมีทองคำมากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถซื้อเวลาที่ผ่านไปแล้วกลับคืนมาได้ ขอยกตัวอย่างเรื่องจริงที่เคยได้ยินมาค่ะ มีเศรษฐีคนหนึ่งที่ทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตไปกับการทำงาน สร้างอาณาจักรธุรกิจใหญ่โต แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ล้มป่วยด้วยโรคร้ายแรง แพทย์บอกว่าเขาเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือน ตอนนั้นเองเขาถึงได้ตระหนักว่าเขาไม่เคยมีเวลาให้กับครอบครัว ไม่เคยได้เห็นลูกเติบโต ไม่เคยได้พาภรรยาไปท่องเที่ยวตามที่เคยให้สัญญา เขาพยายามใช้เงินทองมากมายมหาศาลที่มีเพื่อซื้อเวลาและสุขภาพกลับคืนมา แต่ก็ไม่สามารถทำได้ นี่คือความหมายที่แท้จริงของหนึ่งนิ้วของทองคำไม่สามารถซื้อหนึ่งนิ้วของเวลาได้ แล้วเราจะนำสุภาษิตนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร ประการแรก มันสอนให้เราใช้เวลาอย่างมีค่า เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของแต่ละวันเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด และทุกคนมีเท่ากัน ไม่ว่าจะรวยหรือจน การใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีความหมาย เช่น การเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง และการอยู่กับคนที่เรารัก จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ประการที่สอง มันเตือนเราถึงความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิต ในโลกทุนนิยมที่เราถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักเพื่อเงินอยู่ตลอดเวลา เราอาจลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่มาจากประสบการณ์และความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ประการที่สาม สุภาษิตนี้สอนเรื่องการลงทุน ไม่ใช่แค่การลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน แต่รวมถึงการลงทุนในเวลา การใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จะให้ผลตอบแทนที่มากกว่าการลงทุนทางการเงินในระยะยาว ลองพิจารณาเรื่องการออมเงินค่ะ เรามักได้ยินคำแนะนำให้เริ่มออมเงินตั้งแต่อายุน้อย เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำให้เงินงอกเงยในระยะยาว นี่คือการประยุกต์ใช้สุภาษิต หนึ่งนิ้วของเวลามีค่าเท่ากับหนึ่งนิ้วของทองคำนั่นเอง เวลาที่เรามีในวันนี้หากใช้ให้ถูกต้องจะกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่าในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ลืมว่าหนึ่งนิ้วของทองคำไม่สามารถซื้อหนึ่งนิ้วของเวลาได้ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วไม่มีเงินจำนวนใดที่จะซื้อมันกลับคืนมาได้ ดังนั้นการใช้เงินเพื่อประหยัดเวลาหรือเพื่อสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าจึงเป็นการใช้เงินที่ฉลาด เมื่อเราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของสุภาษิตนี้ เราจะสามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้น ทั้งในแง่ของการใช้เวลาและการใช้เงิน และเราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อยากให้คุณได้ถามตัวเองว่า เราใช้เวลาส่วนใหญ่ของแต่ละวันไปกับอะไร และสิ่งนั้นมีค่าพอกับเวลาที่เราเสียไปหรือไม่ ถ้าเรามีเงิน หนึ่งล้านบาท แต่มีเวลาเหลืออีกแค่หนึ่งเดือน เราจะใช้เงินและเวลานั้นอย่างไร และถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างไร การตอบคำถามเหล่านี้อาจช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลาและเงินทองมากขึ้น และนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีกว่าในการใช้ทรัพยากรทั้งสองอย่างนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามรับชมรับฟังช่อง Happiness Success นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ